All that scratching is making me itch.
Wangkham family ครับวันนี้มาทานมื้อเที่ยงกันนะครับ พี่น้องครับ หลังจากที่ประชุมเสร็จ มากินก้อยเนื้อมากินจุเนื้อนะครับ มากินย่างแซ่บๆกันคือเก่าครับ รับรองพี่น้องว่าไผก็อยากนำผมแน่นอนครับ ไปเบิ่งตัวอย่างของเนื้อก่อนครับผม ว่ามันสุดยอดขนาดไหนครับผม นี่คือตัวอย่างเนื้อสดๆของเราวันนี้นะครับ เครื่องในมาจัดเต็มโอ้ยสะออนนี่ครับคันนานี่นะครับย่างแซ่บขนาดนี้ครับนี่ ย่างคันนานี่โอ้ก้อยกระแซบย่างกระแซบตับสะใบายนาง เนื้อสดๆดีเป็นถุงเพียเป็นถุงเตรียมพร้อมนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี่ก็ผลพวงมาจากขานี่แหละครับ ผมนี่ <laughs> ขาของเป็นล้อมของเรานะครับ นี่ครับเหลือแต่ขาหลอดแล้วเพราะว่า มันแมงวันสิตอมครับ เพื่อให้เราคำนึงถึงความปลอดภัยของ ผู้บริโภคนะครับ เราก็เลยเอามาใส่ตู้ไว้นะครับ ผมสุดยอดเลย ของแสบอยู่นี่ครับไอ้น้องครับของแสบอยู่นี่เด้อเดี๋ยวไปเบิ่งเนื้อย่างครับวันนี้ขออนุญาตปิดก่อนครับผม เดี๋ยวมาดูอีกตู้หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในกลุ่มของเนื้อย่างได้บัดนี้ ป้าตัวคนนะเนื้อติดมันนะครับ เนื้อจากซี่โครงวัวได้เนี่ย ซี่โครงวัวครับเป็นเนื้อติดมัน ขาลายก็อยู่นี่ครับไอ้น้องเอ้ยขาลายลวกก็อยู่นี่ครับ สุดยอดเลยครับคุณนะ เนื้อย่างยอดเยี่ยมเลย นะครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องเนื้อย่างกับคักปานยัง เจ้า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 ไอ้น้องสุดยอดเลยครับผม ของแสบอยู่นี่หมดครับ ของแสบอยู่นี่หมดเลย โอ้ยหมวดผักอยู่นี่ครับผม สุดยอดเลยไอ้น้อง มีเป็นถังมีเป็นถัง ครับผม สำหรับกุ๊กของเฮากับพี่นี่ครับพี่นี่ของเฮาเองนี่ครับ
สวัสดี
แนะนำนะครับร้านพี่นี่ชื่อร้านหยังครับเอ้ย
เจนี
เจนี่
เนื้อวัวสดค่ะ
ครับบ้านไม่ชัยยา คนหน่อยเนาะ
ไม่ชยา
ไม่ชัยยาสุดยอดเลยเปิดบริการตั้งแต่จักโมงถึงจักโมงเลย
ตี 4ค่ะ ถึง2 ทุ่ม
ตี 4ถึง2 ทุ่มมากินได้ตลอดเวลา ฝีมือเพิ่นนี่บ่ต้องห่วงครับการันตีครับผม โอ้โหมีกันเดียวฝากท้องครับเอื้อยแล้วคือเก่าครับ โอเคครับผมสุดหล่อนะครับจากคำปลาไหล
ครับผม
สุดยอดเลยคนนี้
โอ้จำได้อีกครับปลาไหลครับ
ครับ ถ้าอยู่คนเดียวนี่สุดยอดนะครับ ถ้าขาดผมแข่งไปสักคนเนี่ย <laughs> อันนี้เรามาทานข้าวครับผมอย่าลืมฝากเพจด้วย ช่อง
ยังไม่ได้ชื่อช่องครับ
ยังไม่ได้ชื่อช่องครับ
ครับ
แต่ว่าคนติดตามเป็นหมื่นแล้วยังไม่ได้ชื่อช่อง
ครับ ครับติดตามหนี้สินครับตรงนี้
ติดตามหนี้สินครับตอนนี้ <laughs> ครับผมวันนี้เรามาทานข้าวกันนะครับหลังจากประชุมเสร็จ เมนูของเราวันนี้ก็จะมีก้อยนะครับเนาะต้มแซ่บต้มขมโอ้โหน้ำพริกมาละล้านตาเลยน้ำพริกนี่ นะครับผม ก้อยสดๆครับพี่น้อง โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยครับผม มาครับ สุดยอดเลย
อำเภอเนาะ
ครับโอ้โห จุสดๆนะครับ พี่น้องแซ่บๆจิ้มกับเพียขมๆน้ำพริก สุดยอดลาบสุกก้อยสด แซ่บๆย่างหลายอย่างนะครับ มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ครับพุ่นนะ เบิ่งแน่ครับพี่น้อง มามามานะครับ กินนำกันครับพี่กัดคนนาแก้วสกลนครนะครับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวแซ่บๆครับมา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 